Basic gay vocabulary in Thai เหนอะหนะเหนอะหนะ In basic gay บะบ่ายะหยาบะบ่ายะหยา In Thai มันมาก มันมาก In basic gay มันน่ามั่นใจ มันน่ามั่นใจ In Thai เยี่ยม เยี่ยม In basic gay เยี่ยว เยี่ยว Now class, let's say together at a sentence. อีหญิง ช่วงนี้แกเป็นอะไรอะทำไมดูไม่มั่นหน้ามั่นใจเหมือนแต่ก่อนเลย หน้าก็ดูบ๊อบบ่ายะหยาไม่ไหว ไหนจะสิว ไหนจะรอยดำอีก ฉันอยากให้แกกลับมาเยี่ยวเหมือนเดิมนะเว้ย หญิงหยุด เอานี่ไปแผ่นแปะสิวเคียวซิส สีแดงช่วยดูดสิว สีเหลืองช่วยลดรอยดำ นี่เราก็ใช้อยู่ มีขายที่มอลตี้นะ ดีมากเลยแหละหญิง แค่เนี้ย หญิงก็จะกลับมาเยี่ยวแบบเดิมแล้ว